มึงกำเหรียญกูแน่นไหม หลวงพ่อคูณพูดกับหญิงสาวที่กำลังกราบท่าน คนนับร้อยหันควับเกิดอะไรขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2536 เพลิงนรกเผาโรงงานตุ๊กตาโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของประเทศ คนเจ็บตายหลายร้อยราย นางสาวไพรัตน์จีมขุนทศเป็นพนักงานใหม่ทำงานแค่3 เดือนกว่า อยู่ชั้น3ไฟลุกเร็วควันขโมงเสียงกรีดร้องดังทั่วตึก บางคนวิ่งลงบันไดไม่รอด บางคนโดดหน้าต่างพิการหรือเสียชีวิต แต่เธอยังคงติดอยู่ในห้อง ไฟล้อมรอบจะวิ่งไปก็เจอไฟ จะอยู่ก็หายใจไม่ออกเพราะควันแทนที่อากาศ สิ่งเดียวที่เป็นที่พึ่งและกำลังใจตอนนั้น เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์ห้อยคออยู่ เธอกำแน่นหลับตาอธิษฐาน บรรยากาศนิ่งสงบเหมือนภาพหยุดเคลื่อนไหว แล้วเธอก็กระโดดลงมาจากชั้น3เหมือนมีพลังงานบางอย่างพยุงไว้ รอดมาได้ไม่มีแม้แต่กระดูกหัก ในขณะที่เพื่อนข้างกายบาดเจ็บสาหัส หลังรอดเธอไปกราบหลวงพ่อถึงวัด ขณะกำลังกราบท่านหันมายิ้มแล้วพูดว่า มึงใช่ไหมที่โดดลงมากำเหรียญกูแน่น เธอกราบลงทั้งน้ำตาศรัทธาในปาฏิหาริย์คนทั้งศาลาต่างอึ้ง หลวงพ่อรู้ได้โดยไม่พบหน้ากันมาก่อน เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง